เออที่เขาใหญ่ครับ
หนูชอบวิวนี้สุดแล้ว
อ่ะไหนเปิดคลิปหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วเอาเปิด
ออกัส
สวัสดีครับ
คลิปหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ แค่นี้แหละบ๊ายบาย
อ่า
มาเที่ยวที่ไหนอ่ะอธิบายให้ฟัง
อันนี้ผมมาที่ยามที่เขาใหญ่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่
อ่าข้างบนนี้คืออะไรครับ ที่หนูนั่งอยู่
เออ ที่ดูสัตว์
อ่านี่คือสัตว์แล้วหนูเจอสัตว์อะไรบ้างครับ
หนูยังไม่เจอเลยอ่ะ
อืมแต่ลมเย็นไหม
น่าแม่คะเพราะว่าเอาก็เห็นช้างตัวหนู
โอ้โหจริงเหรอ
ช้างจริงเปล่า
เป็นช้างจริง
ตรงนั้นมันเหมือนเป็นรูปไม่ใช่หรอ
ไหนพาไปดูหน่อยดีครับ
นี่หนูชอบวิวตรงนี้มากเลยครับ มาตามมาตามมา นี่วิวตรงนี้สวยที่สุดเลย แต่ว่าเดินมา 900 เมตรนะครับ เหนื่อยมากเลยนะครับ เหนื่อยมากอะเหนื่อย
จริงๆมันบอกว่าไม่เหมือนของจริงเลยเหมือนรูปถ่าย
ป้าปูครับ ตรงนู้นคือป่าดงดิบใช่ไหม
ใช่ครับ
ติดเขาทางนี้จะเป็น
ตรงเสียวตก
เดี๋ยวให้ตก
อ๋อ